สวัสดีครับท่านผู้ชม Specphone TV วันนี้มาแนะนำ 5 มือถือรุ่นเล็กสุดคุ้มค่าครับ ราคาไม่เกิน 3,000 บาทประจำเดือนมกราคม 2015 กันดีกว่าครับ ซึ่งตอนนี้เทคโนโลยีในโทรศัพท์มือถือครับ ถือว่าเข้าถึงได้ง่ายด้วยต้นทุนที่ถูกลงครับ รวมถึงการพัฒนาที่เรียกว่าก้าวกระโดดสุดๆครับ ซึ่งในเดือนแรกของปี 2015 นี้ครับ ทีมงาน Specphone TV จึงขอแนะนำสมาร์ทโฟนรุ่นเล็กจำนวน 5 รุ่นสุดคุ้มครับ โดยมีราคาไม่เกิน 3,000 บาทเท่านั้น ซึ่งมือถือยอดนิยมตัวแรกครับ นั่นก็คือ Dtac Joey Fit 4.0 ครับ ราคา 1,990 บาท โดยจะเป็นระบบปฏิบัติการ Android 4.4 KitKat จากค่ายฟ้า Dtac นั่นเองครับ โดยเจ้า Joey Fit 4.0 นี้ครับ มีผู้ผลิตเสียงจริงตัวจริงนั่นก็คือ Acer เพราะฉะนั้นการันตีได้ระดับหนึ่งครับ ว่าจะใช้งานได้ดีแน่นอนครับ นอกจากนั้นยังมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการที่เชื่อถือได้นะครับ นอกจากนี้ยังใช้งาน 2 ซิมได้อีกด้วยนะฮะ แล้วก็มีปุ่ม Acer Rapid เหมือนมือถือ Acer รุ่นอื่นๆอีกด้วยครับ ต่อมาเป็น Lenovo A526 ครับ ราคา 2,490 บาท โดยตอนเปิดตัวครั้งแรกนะครับ ขายอยู่ที่ราคาเกือบ 5,000 บาทนะครับ แต่ด้วยมือถือรุ่นใหม่เข้ามาเนี่ยทำให้ Lenovo ตัดสินใจลดราคาเหลือเพียง 2,490 บาทครับ เพราะฉะนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่สเปคของ Lenovo A526 ตัวนี้เนี่ยจะเหนือกว่าชาวบ้านในระดับเดียวกันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น CPU Quad-Core ความเร็ว 1.3 GHz กับ RAM 1 GB ครับ ความลื่นไหลนี่ถือว่าโอเคเลยทีเดียวตัวที่ 3 เป็น AIS Lava T4.5 ครับ ราคา 2,690 บาทครับ เห็นชื่อ Lava นี่ก็การันตีเรื่องความคุ้มกันได้เลยครับ สามารถฟัดกับพวกมือถือในราคาไม่เกิน 3,000 บาทได้สบายๆ ด้วยหน้าจอ IPS CPU Dual Core RAM 1 GB กล้องหน้าและกล้องหลังก็มีให้ใช้กันอีกด้วยนะฮะ เรียกว่าครบเครื่องในราคาเบาๆกันเลยทีเดียวครับ ต่อมาเป็น Asus Zenfone 4 รุ่นจอปกติครับ ราคา 2,990 บาทครับ เอาเป็นว่าขึ้นชื่อระดับ Asus Series Zenfone แล้วเนี่ย การันตีเรื่องความคุ้มค่าแล้วก็สเปคที่ต้องบอกว่าไม่มีแบรนด์ไหนกล้าให้กันขนาดนี้ จุดเด่นแรกก็คือ RAM 1 GB ครับ ส่วนสเปคอื่นๆก็อยู่ในเกณฑ์ใช้งานทั่วไปได้สบายๆครับ แถมวัสดุและงานประกอบก็ทำออกมาได้ดีเลยทีเดียว ปิดท้ายด้วย Alcatel Onetouch Pop D5 ราคา 2,990 บาทครับ โดยถือว่าเป็นมือถือเล่นเกม Cookie Run ราคาย่อมเยาสุดๆนะฮะ เพราะว่าใช้ CPU ระดับ Quad Core นั่นเอง ส่วน RAM อาจจะน้อยไปหน่อยที่ 512 เมกะไบต์ครับ แต่โดยตัวระบบปฏิบัติการ Android 4.4 KitKat ทำให้ใช้งานได้ดีนะฮะ เล่นได้แทบจะทุกแอปพลิเคชัน ฟีเจอร์ก็ครบๆ ไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้ากล้องหลังก็มีให้ใช้กันครับ แถมยังรองรับการใช้งาน 2 ซิมอีกต่างหากครับ โดยตารางเปรียบเทียบสเปคมือถือราคาไม่เกิน 3,000 บาทประจำเดือนมกราคม 2015 ก็มีดังนี้ นั่นก็คือสิ่งดีๆที่ทีมงาน Specphone TV นำมาฝากกันครับ กด Subscribe Channel ของเราใน YouTube พิมพ์ Specphone TV ก็ Subscribe หรือว่าจะกดที่มุมขวาบนจอได้เช่นกันนะฮะ สวัสดีครับ